สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกหมีจะมาแนะนำคุณพ่อคุณแม่ เรื่องการนอนกรนและภาวะหยุดหายใจขณะหลับค่ะ ลูกหมีเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ต้องการเห็นเด็กในความดูแลของท่าน มีสุขภาพดี ยิ้มแย้มแจ่มใส นอนหลับอย่างมีความสุข และไม่สะดุ้งตื่นระหว่างนอนค่ะ คุณพ่อคุณแม่เคยได้ยินเสียงกรนจากลูกของท่านหรือไม่ อาการที่สังเกตได้ว่าลูกน้อยของท่านหลับผิดปกติหรือไม่ หากลูกน้อยของท่านมีอาการนอนกรนเสียงดัง สลับกับหยุดกรนเป็นระยะระยะ ขณะที่หน้าอกและหน้าท้องกระเพื่อมแรง นอนกระสับกระส่าย และสะดุ้งตื่นเป็นพักๆ หลับได้เพียงตื้นๆ พลิกท่านอนบ่อยๆ นอนกรนขณะหายใจเข้า และมีรอยบุ๋มลึกบริเวณเหนือไหปลาร้า และช่องซี่โครง ร่างกายไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร มีพฤติกรรมผิดปกติไปจากเดิม เช่น งอแง ซนมาก คุณพ่อคุณแม่อยากทราบไหมคะ ว่าเสียงกรนเกิดขึ้นได้อย่างไร เสียงกรนในเด็กเกิดจากการที่อากาศเคลื่อนผ่านทางเดินหายใจที่แคบ เช่น เด็กมีต่อมทอนซิลโต ต่อมอะดีนอยด์โต เด็กเป็นภูมิแพ้ จมูกบวม เด็กรูปร่างอ้วน เด็กมีกระดูกใบหน้าและคอผิดปกติ โดยเฉพาะมีลักษณะคางสั้น ซึ่งสาเหตุต่างๆเหล่านี้ทำให้ทางเดินหายใจตีบแคบลงค่ะ และการที่เด็กรับประทานยาแก้แพ้ ชนิดที่ทำให้เกิดอาการง่วงนอน ก็จะช่วยเสริมให้กล้ามเนื้อมีการคลายตัว เกิดการอุดกั้นทางเดินหายใจมากขึ้น ส่งผลให้มีเสียงกรนดังมากขึ้นด้วยเช่นกัน อุบัติการณ์การนอนกรนที่เกิดขึ้นในเด็ก ปัจจุบันนี้พบว่าเด็กจำนวน 10 คน มีอาการนอนกรนขณะหลับ 1 คน และร้อยละ 1-2 มีความรุนแรงมาก จนเกิดภาวะหายใจลำบาก หรือหยุดหายใจขณะหลับเลยทีเดียวค่ะ อันตรายจากการนอนกรน และภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ที่คุณพ่อคุณแม่ควรทราบ ข้อที่ 1 ร่างกายและสมองขาดออกซิเจน หรือระดับออกซิเจนในเลือดต่ำขณะหลับ ทำให้พัฒนาการทางร่างกายและสติปัญญาไม่ดีเท่าที่ควร ข้อที่ 2 เด็กบางคนอาจจะง่วงนอนผิดปกติ โดยเฉพาะเวลากลางวัน เนื่องจากเวลากลางคืนหลับไม่สนิท ทำให้เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง ข้อที่ 3 หัวใจทำงานหนักขณะนอนกรน กล้ามเนื้อหัวใจโต หัวใจวายจากความดันโลหิต และความดันในปอดสูงขึ้น ข้อที่ 4 มีความผิดปกติของระบบประสาทและประสาทอัตโนมัติ เช่น เด็กซนมากผิดปกติ เด็กมีพฤติกรรมก้าวร้าว สมาธิสั้น เด็กปัสสาวะรดที่นอน แนวทางการรักษาการนอนกรนและภาวะหยุดหายใจขณะหลับในเด็ก ประการที่ 1 คือการปรับสุขอนามัย ได้แก่การให้เด็กวิ่งเล่น เล่นกีฬา หรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ การเข้านอนแต่หัวค่ำ ตื่นนอนตรงเวลา ปรับเปลี่ยนท่านอน เป็นการนอนตะแคงกอดหมอนข้าง หรือนอนคว่ำแทนการนอนหงายราบ และที่สำคัญในเด็กที่น้ำหนักเกินเกณฑ์หรืออ้วน ต้องลดน้ำหนักหรือควบคุมอาหาร อาหารที่คุณพ่อคุณแม่ควรควบคุมไม่ให้ลูกน้อยของท่านรับประทานมากจนเกินไป หรือควรหลีกเลี่ยง ได้แก่ อาหารที่มีไขมัน แป้ง และน้ำตาลสูง เช่น ขนมเค้ก พิซซ่า แฮมเบอร์เกอร์ มันฝรั่งทอดกรอบ เยลลี่ และไอศครีม ซึ่งล้วนเป็นอาหารที่เด็กส่วนใหญ่ชอบมาก แนวทางการรักษาการนอนกรน และภาวะหยุดหายใจขณะหลับในเด็ก ประการที่ 2 ได้แก่ การรักษาด้วยยา เช่น การให้ยาสเตียรอยด์พ่นจมูก รักษาอาการจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ และการรักษาอาการอักเสบที่ต่อมทอนซิล ส่วนประการที่ 3 ได้แก่ การทำผ่าตัด ปัจจุบันวิธีที่เป็นมาตรฐานและได้ผลดีมากที่สุดคือ การผ่าตัดต่อมทอนซิลและอะดีนอยด์ที่อยู่ในช่องปาก คุณพ่อคุณแม่ทราบหรือไม่คะ ว่าต่อมทอนซิลและต่อมอะดีนอยด์คืออะไรและอยู่ที่ไหน แต่ถ้าไม่ทราบลูกหมีจะเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ต่อมทอนซิลและต่อมอะดีนอยด์เป็นเนื้อเยื่อต่อมน้ำเหลืองบริเวณทางเดินหายใจส่วนบน โดยต่อมทอนซิลมีอยู่หลายตำแหน่ง แต่ที่เห็นชัดที่สุดเวลาอ้าปากจะมี2ก้อน อยู่ช่องคอข้างลิ้นไก่และโคนลิ้น ส่วนต่อมอะดีนอยด์จะอยู่ในส่วนหลังของโพรงจมูก ทำให้มองไม่เห็นจากการตรวจธรรมดาค่ะ หากคุณหมอพิจารณาให้ลูกน้อยของท่านรักษาอาการนอนกรนด้วยการทำผ่าตัด ลูกน้อยของท่านต้องได้รับการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดต่อมทอนซิลและต่อมอะดีนอยด์ดังนี้ ข้อที่ 1 เด็กๆต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรง พักผ่อนให้เพียงพอ หากมีไข้ มีน้ำมูก หรือมีการติดเชื้อเกิดขึ้น คุณหมอจะพิจารณาเลื่อนกำหนดการผ่าตัดออกไป ข้อที่ 2 ได้รับการตรวจเลือด ปัสสาวะ และเอ็กซเรย์ปอด หรือคลื่นไฟฟ้าหัวใจ แล้วแต่ความจำเป็นในแต่ละรายค่ะ ข้อที่ 3 คุณหมอที่ทำหน้าที่ดมยาสลบจะมาให้ความรู้เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนดมยา ข้อที่ 4 งดอาหารและน้ำดื่มก่อนผ่าตัดอย่างน้อย 6 ชั่วโมง เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากการดมยา ข้อที่ 5 อาบน้ำ สระผม แปรงฟันหรือกลั้วคอ ด้วยน้ำยาบ้วนปากเช้าวันผ่าตัด ส่วนผู้ป่วยเด็กเล็ก คุณพ่อคุณแม่ควรใช้วิธีเช็ดฟัน และช่องปากด้วยผ้าชุบน้ำอุ่น แทนการแปรงฟันหรือกลั้วคอ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กกลืนน้ำค่ะ ข้อที่ 6 ถ่ายปัสสาวะให้เรียบร้อย ก่อนไปห้องผ่าตัด ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการผ่าตัดต่อมทอนซิลและต่อมอะดีนอยด์ในปัจจุบันพบน้อยมากหรือน้อยกว่า 1% ของเด็กที่ได้รับการผ่าตัด แต่อย่างไรก็ตามควรหมั่นสังเกตอาการต่างๆดังนี้ค่ะ การมีเลือดออกจากแผลผ่าตัดแล้วไหลออกมาที่จมูกและปาก แต่ปริมาณเลือดไม่มากและหยุดได้เอง การบวมของทางเดินหายใจรอบแผลผ่าตัด โดยสังเกตจากเสียงและลักษณะการหายใจของเด็ก ส่วนบางรายอาจมีอาการเสียงแหบจากการใส่ท่อช่วยหายใจได้เช่นกัน แต่ก็พบได้น้อยมาก ลูกหมีจะแสดงภาพเปรียบเทียบช่องปากบริเวณทอนซิลก่อนและหลังผ่าตัด ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เห็นอย่างชัดเจนนะคะ นอกจากการเตรียมตัวลูกน้อยก่อนทำผ่าตัด ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้ว การเรียนรู้เรื่องการปฏิบัติตัวภายหลังทำผ่าตัดต่อมทอนซิลและต่อมอะดีนอยด์ก็เป็นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรทราบเป็นอย่างยิ่งนะคะ ได้แก่ ข้อที่ 1 เมื่อเด็กรู้สึกตัวดี ภายหลังได้รับยาสลบ ควรจัดให้นอนศีรษะสูง โดยใช้หมอนหนุน หรือปรับหัวเตียงสูงประมาณ 30 องศา เด็กจะได้รับน้ำเกลือทางเส้นเลือดประมาณ 1 วัน และพยาบาลจะถอดสายน้ำเกลือออก หลังจากเด็กสามารถรับประทานอาหารและน้ำทางปากได้อย่างเพียงพอ ข้อที่ 2 ประคบน้ำแข็งที่คอ หลังผ่าตัด 8-10 ชั่วโมง และเด็กไม่ควรไอแรงๆ หรือขากเสมหะ ข้อที่ 3 ดูแลให้เด็กนอนหลับพักผ่อน 1-2 วัน และงดการกระโดดโลดเต้นราว 7-10 วันหลังผ่าตัด ข้อที่ 4 เด็กจะได้รับยาแก้ปวดและยาปฏิชีวนะประมาณ 1 สัปดาห์ ข้อที่ 5 ใน 2-3 วันแรก จัดอาหารเหลวที่เย็น เช่น ไอศครีม เครื่องดื่มที่ให้พลังงาน หลังจากนั้น รับประทานอาหารอ่อน เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม และไม่ควรรับประทานอาหารแข็ง ร้อน หรือรสเผ็ดจัด อย่างน้อย 1 สัปดาห์ หลังทำผ่าตัด ข้อที่ 6 ดูแลความสะอาดในช่องปาก โดยการแปรงฟันและบ้วนปากทุกครั้ง หลังรับประทานอาหาร แต่ต้องระวังมิให้แปรงสีฟันกระทบแผลผ่าตัด เพราะอาจทำให้เกิดเลือดออกได้ ข้อที่ 7 ภายหลังทำผ่าตัดจะพบฝ้าขาวบริเวณแผลผ่าตัดต่อมทอนซิล และจะหลุดออกไปเองภายใน 1-2 สัปดาห์ ข้อที่ 8 หลีกเลี่ยงบริเวณที่แออัด หรือบุคคลที่สงสัยว่าจะเป็นโรคติดต่อทางเดินหายใจ เช่น โรคหวัด วัณโรค เพราะลูกน้อยของท่านอาจเกิดการติดเชื้อโรคได้ เนื่องจากร่างกายยังไม่แข็งแรง ข้อที่ 9 คุณหมอจะนัดลูกของท่านประมาณ 1 สัปดาห์ภายหลังผ่าตัด เพื่อมาตรวจดูอาการและฟังผลชิ้นเนื้อ ในรายที่มีการส่งตรวจ และหลังจากนั้น 3-4 สัปดาห์ คุณหมอจะนัดมาเพื่อประเมินผลการรักษาอีกครั้ง หากคุณพ่อคุณแม่มีข้อสงสัย สามารถสอบถามจากคุณหมอและพยาบาลได้ตลอดเวลานะคะ และลูกหมีคิดว่าสิ่งที่ลูกหมีเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ